นั่งลงนะ นั่งลง หวัดดี อีกข้างหนึ่ง หวัดดี คอย คอยนะ คอย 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 เอากินได้ เออ เก่ง เปโซ สอนเปโซ เปโซ พี่บู หวัดดี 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 คอยนะ คอย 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 กินได้ เนี่ย เอาหวัดดี หวัดดีครับ หวัดดี หวัดดี หวัดดีอีกทีนึง หวัดดี หวัดดีอีกทีนึง คอยนะ คอย คอย คอยก่อน คอย กินได้